เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมศาสดาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดท่านหนึ่งในประวัติศาสตร์ ถึงเลือกที่จะไม่ตอบคำถามที่แบบโอ้โหยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตเลยนะ เกี่ยวกับจักรวาล เกี่ยวกับความเป็นไปทั้งหมด เรื่องนี้มันน่าสนใจมากครับ เพราะความลึกลับนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาคุยกัน
เรื่องมันเริ่มแบบนี้ครับ มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ชื่อว่ามาลุงกยบุตร เดินตรงเข้าไปหาพระพุทธเจ้าเลย แล้วก็ยื่นคำขาดบอกว่า โปรดตอบคำถามของข้าพเจ้าเกี่ยวกับจักรวาล ไม่อย่างนั้นนะ ข้าพเจ้าจะลาสิกขา โห นี่มันไม่ใช่แค่การถามคำถามธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการท้าทายกันซึ่งซึ่งหน้าเลย ซึ่งเรื่องนี้มีบันทึกไว้ในจูฬมาลุงกยโอวาทสูตร เป็นการเขย่าวงการการแสวงหาความจริงในยุคนั้นเลยก็ว่าได้
ทีนี้ พระมาลุงกยบุตรเนี่ยท่านเป็นใครกัน เราอาจจะนึกภาพท่านว่าเป็นเหมือนปัญญาชนผู้ใจร้อน คือท่านอยู่ในยุคที่อินเดียกำลังบูมเรื่องความคิดมากๆเลยครับ เขาเรียกกันว่ายุคแกนสมัยหรือ Axial Age เป็นยุคที่นักคิดนักปรัชญาออกมาถกเถียงกันเต็มไปหมด ท่านก็เลยแบบกระหายคำตอบสุดท้ายไงครับ อยากได้สัจธรรมสูงสุดแบบทันทีเดี๋ยวนี้เลย รอไม่ได้แล้ว แล้วท่านก็ไม่ได้มามือเปล่านะครับ ท่านเตรียม list คำถามมาเลย เป็นคำถามเชิงอภิปรัชญา 10 ข้อที่แบบต้องตอบให้ได้ ต้องเคลียร์ให้ชัดเดี๋ยวนี้
คำถามแรกที่ยิงมาเลยก็คือ โลกนี้มันเที่ยงหรือไม่เที่ยงกันแน่ คือมันจะอยู่แบบนี้ตลอดไป หรือว่ามันมีจุดเริ่มต้นและจุดจบ ต่อมาก็ถามอีก แล้วโลกเนี่ยมันมีขอบเขตสิ้นสุดไหม หรือว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด จากเรื่องนอกตัวที่ไกลสุดๆนะครับ คราวนี้วกกลับมาที่เรื่องในตัวเราบ้าง ถามว่าชีวะหรือจิตวิญญาณของเราเนี่ยกับร่างกายมันคือสิ่งเดียวกัน หรือมันคนละสิ่งกันแน่
และชุดคำถามสุดท้าย โอ้โห อันนี้ลึกซึ้งเลย คือถามถึงสภาวะหลังความตายของผู้ที่ตรัสรู้ไปแล้วว่าจะเป็นยังไงกันแน่ คือมันมีอยู่หรอ หรือว่าไม่มี หรือว่ามีด้วยไม่มีด้วย หรือจะไม่ใช่ทั้งสองอย่างเลย เป็นคำถามที่แบบซับซ้อนมากครับ จนพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเลยนะว่ามันเหมือนกับป่ารกชัฏแห่งทิฏฐิ ที่จะทำให้เราหลงทางได้ง่าย ๆ เลย
พอเจอคำถามชุดใหญ่ขนาดนี้เข้าไป คิดว่าพระพุทธเจ้าจะตอบว่ายังไงครับคำตอบที่ได้กลับมานี่พลิกล็อกเลยครับ เพราะพระองค์ท่านไม่ตอบครับ ปฏิเสธที่จะตอบคำถามทั้งหมดนี้เลย
เอ๊ะแต่การที่ท่านเงียบเนี่ยหรือที่เรียกว่าความเงียบอันประเสริฐ มันไม่ได้แปลว่าท่านไม่รู้คำตอบนะครับ แต่มันคือคำสอนในตัวมันเองเลย เป็นการท้าทายวัฒนธรรมการโต้วาทีในยุคนั้นที่แบบสักแต่จะเถียงกันเอาชนะด้วยเหตุผลอย่างเดียว แล้วความเงียบนี่แหละครับ คือกุญแจดอกสำคัญที่สุดของบทเรียนทั้งหมดเลย
ทีนี้แทนที่พระองค์จะไปโต้เถียงด้วยหลักปรัชญาที่มันซับซ้อนนะครับ
ท่านกลับเลือกที่จะเล่าเรื่องเป็นเรื่องราวอุปมาที่ฟังดูง่ายๆ แต่ทรงพลังและเปลี่ยนมุมมองได้เลย ท่านเริ่มเล่าแบบนี้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มีชายคนหนึ่งถูกยิงด้วยลูกศร ที่สำคัญคือลูกศรดอกนั้นน่ะมันอาบยาพิษร้ายแรงมาด้วย แผลก็สาหัสมาก แล้วพิษก็กำลังแล่นเข้าสู่หัวใจทุกวินาทีเลย แต่แทนที่จะรีบให้คนช่วยถอนลูกศรออกนะ ชายคนนี้กลับบอกว่า เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งดึงออก เขาตั้งเงื่อนไขเพียบเลยครับ บอกว่าต้องรู้ก่อนว่าคนยิงชื่ออะไร ตระกูลอะไร สูงหรือเตี้ย แล้วสายธนูทำมาจากอะไร ขนนกที่หางลูกศรมาจากนกอะไร คือเป็นคำถามที่แบบไม่ได้ช่วยให้รอดตายเลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วบทสรุปของเรื่องนี้มันก็เฉียบมากครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุรุษนั้นจักตายไปเสียก่อนที่จะได้รู้คำตอบ พูดง่ายๆ คือชายคนนั้นน่ะตายไปนานแล้วครับ ก่อนที่จะได้คำตอบที่อยากรู้ซะอีก มันสะท้อนให้เห็นความเขลาของเราชัดๆ เลย ที่มัวจะไปสนใจข้อมูลที่ไม่จำเป็น แทนที่จะลงมือแก้ปัญหาที่มันคอขาดบาดตายอยู่ตรงหน้า
แน่นอนครับว่าเรื่องที่เล่ามาเนี่ยมันไม่ใช่แค่นิทานสนุกๆ แต่มันคือภาพสะท้อนสภาวะของพวกเราทุกคนเลย แล้วมันก็กำลังชี้ไปที่เป้าหมายที่แท้จริงของการปฏิบัติธรรมด้วย งั้นเรามาลองถอดรหัสอุปมานี้กันดูนะครับ ลูกศรที่ว่าเนี่ยมันก็คือความทุกข์ที่ปักคาใจเราทุกคนอยู่ ส่วนยาพิษที่อาบลูกศรมาก็คืออวิชชาและความอยากที่คอยทำให้ความทุกข์มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หมอก็คือองค์พระศาสดาที่คอยชี้ทางให้เรา ส่วนการรักษาหรือการถอนลูกศรออก ก็คือหนทางแห่งการปฏิบัติเพื่อดับทุกข์นั่นเองครับ
เพราะฉะนั้นจุดยืนของคำสอนนี้มันชัดเจนมากเลยครับ เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การไปศึกษาเรื่องจักรวาลหรือไปไขปริศนาว่าโลกกลมหรือแบน แต่เป้าหมายคือวิมุตติศาสตร์ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า soteriology ถ้าจะให้พูดง่ายกว่านั้นอีกก็คือ ศาสตร์ที่ว่าด้วยวิธีการปฏิบัติแบบจับต้องได้ เพื่อให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์ได้จริง ๆ
ทีนี้พอท่านปฏิเสธที่จะตอบคำถาม 10 ข้อนั้นไปแล้ว ท่านก็ไม่ได้ปล่อยให้งงนะครับ ท่านเปลี่ยนเรื่องคุยมาสู่สิ่งที่ท่านบอกว่าสำคัญที่สุด และนี่คือสิ่งที่ท่านจะสอน นั่นก็คืออริยสัจสี่นั่นเองครับ เพราะนี่คือความรู้ที่จำเป็นจริง ๆ มันเหมือนเป็นคู่มือที่บอกเราทุกอย่างเลยว่า ไอ้ลูกศรที่ปักอยู่น่ะมันคืออะไร มันมาจากไหน แล้วเราจะถอนมันออกได้ยังไง แล้วพอถอนออกไปแล้ว สภาวะที่ไร้ทุกข์มันเป็นแบบไหน
แล้วเรื่องราวที่ดูเหมือนจะเก่าแก่เป็นพันๆปีเนี่ย มันมาเกี่ยวกับโลกยุคใหม่แบบเราๆได้ยังไงคำตอบก็คือ โอ้โห เกี่ยวข้องแบบเต็มๆเลยครับ
ลองดูนะครับ ในสมัยก่อน คนอาจจะหลงทางอยู่ในป่าแห่งความคิด หรือป่าแห่งปรัชญา แต่สมัยนี้แหละครับ เรากำลังเจอกับข้อมูลที่ท่วมท้นจากโลกดิจิทัล ซึ่งเอาเข้าจริง มันก็ทำหน้าที่เหมือนกันเป๊ะเลย คือดึงความสนใจของเราไปจากปัญหาจริง ๆ ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่แหละ บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ก็เลยเป็นการฝึกการเลือกใส่ใจ หรือ selective attention ครับ มันคือการที่เราต้องฉลาดเลือกว่าจะใช้เวลาและพลังงานของเราไปกับเรื่องอะไร
เลือกโฟกัสเฉพาะสิ่งที่มันช่วยถอนลูกศรหรือบรรเทาทุกข์ของเราได้จริง ๆ เท่านั้น ซึ่งหลักการนี้มันทรงพลังมากนะครับ ขณะที่ว่าในวงการจิตบำบัดสมัยใหม่ เขาก็เอาไปประยุกต์ใช้เพื่อช่วยให้คนหลุดจากวงจรความคิดฟุ้งซ่านที่ไม่สร้างสรรค์ได้เลย และสุดท้าย เรื่องทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุด ที่เราอาจจะต้องกลับไปถามตัวเองกันดูนะครับว่า ลูกศรที่ปักอยู่ในใจของเราตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วมีคำถามอะไรบ้าง มีเรื่องอะไรบ้างที่กำลังดึงความสนใจของเราออกไป จากการลงมือถอนลูกศรดอกนั้นออกไปเสียที